หอมหอมไหมน้องฟาง กินเป็นไง น้ำพ่อเห็บตายดอกเนาะ ม่อนดมดูม่อนเออหือ
หอม
หอม สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมกับน้องฟางก็จะพามาเขาเรียกอะไร กำจัดเห็บ ให้น้องจอจอกันนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้น้องฟางก็กำลัง ตำอยู่ตำใบน้อยหน่านะครับ หรือใบบักเขียบใบบักเขียบครับ แล้วก็ผสมกับ 40 ดีกรีนิดนึงนะครับ แล้วก็ถูตัวน้องนะครับ ก็จะพาให้น้องฟางไปถูนะครับผม
โอเค สากมันใหญ่โพด
ตามไป ให้มันพอน้ำมันเนี่ย ให้ใบมันเขียวๆหน่อย ใกล้แล้วใกล้แล้วเอา เร็ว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  เฮ้ยมั่วเด้อ มากิน40 ดีกรีไม่ได้นะ พี่เกาเหลาหอมเหรอ มันหอมอยู่เหรอทำไมพี่ปื้มฉุนยังทำไมเกาเหลามาดูเนี่ย
ได้แล้วแหละพี่นี่
แล้วเราก็ใส่
เออ
แป๊บนึงครับ
ได้ปะ เอาขึ้นมาก่อนก็ได้นะ
แม่มของเขาก็เปิดยากเลยนี่
เดี๋ยวก็ไปกระมังมา เฮ้เฮ้สโนว์อย่าไปยุ่งกับเขา
นะ นี่มึง ก็ดึงยากเลย40 ดีกรี เอา
สโนว์ออกมา
ไป ไม่มานี่ลูกเอาต้อง เอาสิเอาขวดขึ้นมาวะ
อ๋อคือเจ๊
เอาเลยเดี๋ยวค่อยไปถูกับกล่องก็ได้ ปัญหาคือเวลาล้างน้ำเนี่ยเราต้องเอากระมังมาก็เอาผ้าชุบถูๆเอาเนาะ ไม่อยากมันอยู่กกน้องอยู่กกหลักแล้วไงไม่อยากให้กกหลักเปียกด้วย แล้วก็น้องโดนน้ำได้ไม่เต็มที่เอา อุ้ย
อุ้ยเกือบ
มีผงดูเนี่ยเป็นไงป้องกันครับ
เดี๋ยวไม่มือสั่น
พอไหม
พอแล้วมั้งพอแล้วแหละเยอะแล้ว
เอา ไปทีนี้ หอมหอมไหมน้องฟาง กินเป็นไง น้ำพ่อเห็บตายดอกเนาะ ม่อนดมดูม่อนเออหือ
หอม
หอม หอมไหมไอ้ม่อนดมทีเดียวเมาเลยเซเลย ม่อนดมทีเดียวเซเลย
มาจับกล้องให้พี่ก่อน
ไป
โอ้กัดแผล
แต่ขอหน่อยลอยล้านเฮาอยู่ใส่ปะ
กัดแผลก่อน
เอา ไป
อ่ะ
นี่หนูโดนผึ้งตอด
แสบแผลไหมมือพี่ยิ่งแผลเยอะ
แสบแสบก็แสบ
เฮ้ยทำไมเหม็นจัง
นะ
คือกินไอ้นี่ไง
ไอ้มันไปเอากล้วยแม่พี่ปื้มหน่อยเร็ว
เราจะมาก็กำลังจะหา
เดี๋ยวขอไปล้างมือใหม่ก่อน
ก็ได้แล้วนี่แหละ
เอามา
นิ่ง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 
เขามาห่างๆนี่
เอาเหรอ
นอกสวนกับบ่เก็บแห้งหรอถูเลย ถูขัดหลังหูหลังหู หลังหู หลังหูเน้นๆเลย
เรียกเขาปาก เรียกเขาปากกี่ดิ
หลังหูหลังหู หลังหูเยอะ
เอาให้พี่เจ้าเลยวางให้พี่เจ้ามา
วางมา
เอามา
โยนเลย
โยน
เออเอา นิ่งไหมทีนี้เออเอา
แล้วใครจะขึ้นล่ะ
โอ้โอ้
โอ้ยหอมเดียวหอมเดียว
โอ้ เอากล้วยนี้
ใครสิแย่งเออ
ว้าพี่ปื้มมาได้เยอะพี่ปื้มพี่ถู
มา มันอยากแย่ง
เอา
เอาเอ้ย
นิ่ง ถูถูบางถู ถู
รถ เหม็น
หลังหูอ่ะเน้นๆอ่ะ
หอมเหม็นหอมเหม็น
มีตัวนี้
หอม
เยอะ
เต็มเลย
เห็บเป็นเจ้าเยอะมากเลย
มีเจ้าเต็มเลย ชมพู่หน่องมันคัน
คืออะไรอ่ะ
คือเฮา
ทูเห็บทูเหา
หัวตรงนี้ก็คัน ใต้คอในที่มันเป็นซอกๆ ทำไมไม่มีน้ำเลย
เจ้าคัน ก็ให้ดูเอา
เงา เงา
แม่
อย่าไปล่อน้องนะน้องตื่นน้องแกวิ่งพี่เพื่อนจะทำไม่เสร็จ
มันเน็ตไปในคอมไปสั่นอยู่เลย
เห็บเยอะตรงที่เป็นชั้นๆเนี่ยเห็นไหม เห็นเลยใต้เชือกเนี่ย
ขึ้นไม่ไหว
เออ
ขึ้นไหวแล้ว
ในนี่ตัวคือตัวใหญ่เห็นป่ะ โอ้ย
จะไอ้ตัว
เอานิ่ง ไปฟังถูโต ถูไปเลย
โอ้ยร้อนเบิดเหรอ
ลากไปลากไปที่ว่าตัวโต
ไอ้นมนม นมนมนม
เอานิ่ง
ตัวใหญ่เลยนะจันเจ้าเนี่ย
ไอ้จันเจ้ามันอ้วน
อ้วน
เบิด
หมดเลยอยู่นะมันมีเลย
นี่ไง
เขามาเองไม่เนาะ เดี๋ยว
เอาน้องจ๋า
เดี๋ยวลูกเอา เออ
จะทำไม
พี่มันอย่าเข้ามา
ม่อนอย่าเข้ามาน้องตื่น ไปที่พี่
เจ้านอนดีๆ เจ้าเอ้ย
เอาหมูลงหมูลงมา
ช้างลม ช้างลม
หมูลงนี่ดิ
มาลงมาลง
มาลง เจ้า
มาเร็วเร็ว
เอา วิ่งตรงข้อ
อ้าวคน
ไป ขนน้องแข็งขนแข็ง
บาดหรือเปล่า
แบบนี้แหละ ไหนมีอีกไหม ถูไปเล่นไปนี่ละเอ้าบนนิ่งที่ไร ถูเอาเองไปถูข้างๆดูของพี่ถูข้างหมดแล้วเองเนี่ย
นี่
มันถูได้นิดเดียวก็ลูบไปเลยเนี่ย เอาเอ้ย
ไม่ออก
ไม่อยากเข้าขั้นดิ
หมูลงหมูลงหมูลง
เอา
นั่นมา
โอ้ขาขา ขา เฮ้ย
จ้า
เอา นิ่ง
หมูลง สี่ใช่ไหม
เอาไปเลยเอาไป
<laughs>
เอา ถูแล้วนะ
เจ้า
เจ้าหนัก
เจ้า เหลือตาหลังลุกขึ้นมาเหลือตาหลัง
ลุกมาได้อีกอ้วน ลุกอึ๊บ หมดแล้วหมดแล้ว เอ้เบิ่งโยคาลังใส่พี่แม่
เฮ้ย เฮ้ยไปพอแล้วไม่แล้ว
โอ้ทางนี้จังแจ้งพี่
เต็มตัว
เอ้ยเอ้ย
ไปทิ้งไว้นี่แหละครับ
โอ้ยดีดดีด
เอา โอ้ โหเน้นตรงหน้าก่อนน้องชอบคันหน้าแล้วหน้าเป็นแผลเนี่ย
<laughs> ไอ้
หอมหอม หอม ก็ไป เดี๋ยวพี่นะ
11
ตอนนี้ เราก็จะทิ้งไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ทิ้งไว้สักนิดก่อนแล้วค่อยอันนี้
แล้วค่อยล้างเนาะเราก็ให้ดูแค่ตอน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็จะกวาดออกนะคะตรงที่น้องอยู่
ขัดนี่แหละเนาะ ให้ดูแค่ตอนขัดพอเนาะ ตอนล้างมันจะยากนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ